สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าของวัน พฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ในเช้ามื้อนี้นะครับ จากการเบิ่งนะครับ อากาศนะครับ ภาพรวมตามที่มองเห็นนำผมนี่เนาะนะครับ ลักษณะของการล่มนะครับล่มก็ที่พัดมาจากทะเลของทางอินเดียพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ที่เข้ามาทางพม่าแล้วก็ ไปทางไหนครับน้องผ่าน ช่องแคบเฮานี่ครับ ชุมพรเนาะพี่น้องครับแถวๆชุมพรนะครับ ก็ถ้าผ่านมาแล้วเขาเอาไทยแล้วก็ขึ้น เอ้ามื้อนี้บ่ขึ้นเหนือนี่พี่น้องสังเกตบ่ลมจากผ่านทางทางที่ตะวันตกออกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือเลยครับบ่ได้ขึ้นนะครับ อันนี้แสดงว่าลมเปลี่ยนทิศอยู่เด้อพี่น้องครับ ปกติที่พัดจากภาคกลางขึ้นเหนือภาคกลางเข้าอีสาน นะครับ ลักษณะที่เป็นแบบนั้น แต่ว่ามื้อนี้ แตกต่างไปจาก ลมทั่วไปนิดนึงเนาะพี่น้องครับลมเปลี่ยนทิศอยู่นิดนึงครับ แต่ว่ามีผลอย่างไรบ่อันนี้บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ และลักษณะของเกิดลมหมุน นะครับ เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับ มันที่มีอยู่แถวแถวเพี้ยพี่น้องครับ แถวแถว <coughs> ตรงไหนครับพี่น้องครับ ตรงแถวแถว อันนี้เป็นเกาะเอียงพี่น้อง อันนี้ไทเปเนาะ อันนี้แถวแถวนี้เป็นประเทศฟิลิปปินส์พี่น้อง แถวแถวฟิลิปปินส์เด้อพี่น้อง ตรงนี้ครับเขาเขียนว่าฟิลิปปินส์ อันนี้ไทเปเลยไปพุ่นก็จะเป็นญี่ปุ่นเนาะพี่น้องครับ นี่ทางนี้คือญี่ปุ่นครับ ประเทศญี่ปุ่นวางสันครับ นะครับ เท่าที่เบิ้ง ลักษณะลมนะครับ ก็มีการเปลี่ยนทิศเนาะ เปลี่ยนทิศนิดนึงนะครับ ที่นี่ผมขออนุญาตปักหมุดเลยพี่น้องครับ ที่ขอนแก่นนะครับ ของผมที่ผมอยู่นะครับ เป็นไงครับ มื้อนี้ลักษณะของฝนฟ้าอากาศนะครับเมื่อมือเลยมื้อนี้เจ็ดโมงสิบโมงบ่ายโมงนะครับ จนฮอดเที่ยงคืนบ่มีฝนนะพี่น้อง เขาบอกว่าบ่มี แต่มีโอกาสเกิดฝนในช่วงเช้าของวันศุกร์ครับตีหนึ่งนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ท้องฟ้าเปิดปกติจนฮอด สี่โมงแลงของวันศุกร์นะครับสี่โมงแลงไปหาทุ่มหนึ่งมีโอกาสเกิดฝนด้วยพี่น้องเด้อส่วนวันเสาร์กับท้องฟ้าโปร่งไปถึงทุ่มหนึ่งจังที่มีโอกาสเกิดฝนครับ ส่วนวันอาทิตย์ โอกาสเกิดฝนเขาบอกว่าตั้งแต่บ่ายโมงไปครับพี่น้องเนาะนะครับ จนฮอดวันจันทร์ ตลอด ตลอดวันจันทร์เลยพี่น้องครับส่วนท้องฟ้าที่เปิดกับสี่โมงแลงลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ ตามที่เขาเบิ่งพยากรณ์ไว้ในแต่ละจุดที่ผมเบิ่งเนาะถ้าไปมองอื่นแล้วพี่น้องมองท่องเที่ยวจังที่ผมเคยเบิ่งเนาะจังเพชรบูรณ์นี่ใกล้เคียงที่สุดที่ทุกคนอาจจะไปเขาค้อในช่วงวันหยุดนะครับ วันเสาร์พี่น้องครับ เสาร์เป็นยังไงครับน้องวันเสาร์ท้องฟ้าเปิดนะครับเขาค้อเนาะนะครับวันอาทิตย์ก็เปิดอยู่พี่น้องเนาะถ้าเบิ่งจากเพชรบูรณ์เนาะเพชรบูรณ์ก็ที่มีเขาค้อครับภูทับเบิกนะครับแถวๆนี้ลมสักเนาะถ้าเป็นมองอื่นเลยพี่น้องยกตัวอย่างเช่นอ่าจังหวัดเลยเนาะ อ่าเอามองไหนพี่น้องภูเรือแล้วกันเนาะมันที่ขึ้นไหนบ่ นี่พี่น้องภูเรือขึ้นบ่พี่น้องเอาขึ้นอยู่พี่น้อง ขึ้นอยู่ภูเรือ ผู้ใดสิไปแถวภูเรือในช่วงวันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์ด้วยพี่น้องท้องฟ้าเปิดดีอยู่พี่น้องมีสี่โมงเหมือนจะมีฝนนิดหน่อยครับวันอาทิตย์ท้องฟ้าก็เปิดฮอด อ่าสิบโมงพี่น้องครับบ่ายโมงถึงสี่โมงแลงมีโอกาสเกิดฝนครับก็สิครึมๆจักหน่อยเนาะนะครับส่วนผู้ใดที่ไปนั่งอ่ากินข้าวกินน้ำกินปลาอยู่แถวๆเขื่อนอุบลรัตน์เนาะพี่น้องนะครับในช่วงวันหยุดนะครับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเป็นจังไดครับเป็นตะนั่งบ่ครับ เดี๋ยวๆพิมพ์ผิดเด้อพี่น้อง นี่ ขึ้นอยู่พี่น้องครับขึ้นอยู่นะครับ เสาร์เป็นนะท้องฟ้าเปิดจนฮอด แลงพุ่นล่ะแสดงว่าวันเสาร์พี่น้องสามารถไปนั่ง อ่าพาครอบครัวไปนั่งได้เด้อพี่น้องแต่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ช่วงตีหนึ่งตีสี่นี่มีฝนนี่พี่น้องแต่ว่าช่วงสิบโมง เจ็ดโมงก็ส่งสิมีครับสิบโมงไปกับท้องฟ้าเปิดนิดนึงแต่ว่าบ่ายโมง ถึงทุ่มถึงหรือสี่ทุ่มนี่มีโอกาสเกิดฝนพี่น้องเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ถ้าพี่น้องอยากไปเคลื่อนนี่แนะนำไปวันเสาร์เนาะครับวันอาทิตย์ถ้าไปก็ ไปนั่งในช่วง อ่าห้าโมงเนาะพี่น้องเนาะสี่โมงไปหาเที่ยงนี่ไปหาบ่ายโมงนี่กะฟ้าวกลับพี่น้องครับอาจจะเกิดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะถ้าท้องฟ้าโปร่งก็แสดงว่าอากาศเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเนาะพี่น้องก็สามารถอยู่ได้ครับเนาะถ้าเอาตามพยากรณ์ที่เป็นแบบนั้นครับขออนุญาตปักหมุดกลับมาหม่องเก่าครับพี่น้อง บ้านผมเองนี่ครับถ้าผู้ใดต้องการให้ปักหมุดหม่องใดในช่วงวันหยุดแนะนำแอดมินมาได้เด้อพี่น้องเพราะหลักๆเลยคือหลายคนอยากไปเที่ยวเนาะในช่วงวันหยุดอาจสิย่านเจอฟ้าเจอฝนแต่ว่าก็อยากรู้ว่ามีโอกาสเกิดฝนได้บ่ครับ คอมเมนต์มาครับใต้ใต้คลิปนี้ล่ะสามารถที่จะปักหมุดให้พี่น้องครับเพื่อเบิ่งฝนฟ้าอากาศแต่ละจุดเนาะครับก็คือที่ หม้องท่องเที่ยวก็ที่บ่บ่หลายปานใดเนาะในขอนแก่นเฮานะครับ เพียงแต่ว่า ผู้อยากไปเขาอยากรู้ว่าฝนสิมาฮอดหม้องหั้นบ่ในช่วงที่เขาอยากไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับแนะนำกันมาก็ได้พี่น้องครับคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินปักหมุดให้ครับต่อกันเลยพี่น้องครับมาเบิ่งเรื่องของเรดาร์ดาวเทียมครับน้อง เรดาร์ดาวเทียมนะครับเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเรดาร์อากาศนะครับสิเป็นแบบนี้ครับเรดาร์อากาศนะครับผมปักหมุดอยู่ที่ขอนแก่นเด้พี่น้องครับ เรดาร์อากาศในหกชั่วโมงที่แล้วเป็นจังไดครับฝนฟ้าเป็นจังไดครับในขณะที่ตอนนี้ท้องฟ้าเปิดโล่งโปร่งใสครับมีแดดนิดๆนะครับถึงถึงหลายพุ่นล่ะครับบ่บ่นิดล่ะครับหลายเติบอยู่ครับสามารถอ่า อ่าเขาเรียกว่าตากเพื่อตากผ้าแห้งล่ะพี่น้องครับเพราะว่าแดดเริ่มออกแล้วครับมื้อนี้ฮะนะครับ หกชั่วโมงที่แล้วครับเงียบกิ๊บนะครับสิมีแหน่อยู่เชียงใหม่ครับน้องนิดนึงเนาะในช่วงกลางคืนอาจจะครึ้มอาจจะมีฝนตกของเพิ่นนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนมาจนฮอดเช้า <coughs> ขออภัยพี่น้องครับ อ่าจะตั้งแต่เที่ยงคืนมาจนฮอดเช้านะครับขออนุญาตกินน้ำอุ่นแป๊บนึงครับ ครับถ้าเบิ่งแบบเรดาร์ดาวเทียมเลยพี่น้องครับ ก็สิเบิ่งหกชั่วโมงคือกันครับ คันให้ประมวลผลหลายครับพี่น้องครับอาจสิ งงไปนำกันเนาะเบิ่งจากเที่ยงคืนที่แล้วมาหาเช้าแล้วกันเพราะตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงสิบห้านาทีในขณะที่ผมเฮ็ดคลิปอยู่นี่ครับ นะครับจากเก้าโมงมาหาเช้าเบิ่งกลุ่มเมฆครับ เป็นเพราะล่างๆนึงเด้พี่น้องครับ เห็นบ่ จากเที่ยงคืนมาหาเช้าเห็นบ่อันนี้คือ ท้องฟ้าเปิดแล้วครับที่เป็นแจ้งๆเพราะมีตะเวนขึ้นนี่ตอนกลางคืนนี่พี่น้องครับนี่ประมาณตีสี่ตีห้า มาเรื่อยๆครับนะหกโมงเช้าก็ที่แจ้งขึ้นแจ้งขึ้นเมฆสิมีแค่นี้ครับเท่าที่เห็นเนาะนะครับทางเชียงใหม่แน่ทางพิโลกแน่นะครับทาง กรุงเทพนิดนึงเนาะในช่วงกลางคืนแต่ว่าตอนขอนแก่นเฮาเปิดปกติเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแบบลมบัดนี้พี่น้อง ถ้าลมผมก็ได้เว้าตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วเนาะผู้ใดเข้ามาเอ่อผู้ใดเบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปก็สิ ฮู้ว่าลมมันไปทางไหนเนาะพี่น้องครับพัดจากทางทะเลทางอินเดียเด้อพี่น้องครับทางเมียนมาเข้ามาหาไทยนะครับมื้อนี้บ่ได้อวยขึ้นเหนือครับพี่น้องออกทาง อีสานนะครับโดยตรงเลยพี่น้องครับ โดยที่ผ่านชุมพรนะครับชุมพรก็บ่ได้อวยขึ้นไปทางภาคกลางเลยพี่น้องชุมพรเลยไปทางพนมเปญเลยพี่น้องลักษณะของลมไปทางพุ่นผ่านไปเลยพี่น้องครับผ่านไปทางพุ่นเลยเนาะนะครับ บัดนี้ลมกรรโชกอ่าเบิ่งลมกรรโชกจักหน่อยพี่น้องเป็นจังไดนะครับมีบ่เอามีตัวครับพี่น้องนี่นี่จักหน่อยอยู่ครับ โซนแม่สอดโซนอุ้มผางเลยพี่น้องอาจจะมีลมแห้งจักหน่อยในมื้อนี้นะครับ แล้วก็ส่วนช่องที่ลมผ่านนะครับในประจวบคีรีขันธ์ก็แห้งนิดนึงถึงเติบพุ่นล่ะพี่น้องเนาะนะครับลักษณะสิแห้งอยู่ มาเบิ่งฝนฟ้าผ่าบัดนี้อันที่เราจะต้องเบิ่งกันครับ บ่ายโมง เอาวันที่สิบสามครับมื้อนี้วันที่สิบสามเนาะช่วงนี้เก้าโมงเป็นไงครับ สังเกตว่าครับเก้าโมงนะครับเมฆยังบ่เข้ามาในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนะครับ สิบโมงเป็นไงครับน้องสิบเอ็ดโมงนะครับ เที่ยง บ่ายโมงครับเริ่มครึ้มนะครับแต่ว่าไปครึ้มอยู่ส่วนใดครับ ส่วนฝั่งทิศตะวันตกทั้งแถบเลยพี่น้องครับขึ้นไปทางเหนือได้พี่น้องครับ ติดตะเข็บชายแดนของไทยเมียนมาพี่น้องครับ แล้วก็เชียงใหม่เชียงรายนะครับพี่น้องมีครับพี่น้อง ถ้าขยายเบิ้งนะครับทางบ้านบัวพี่น้องครับบ้านบัวติดฝั่งแม่น้ำโขงนะครับบ้านโสมาอย่างนะครับ เชียงเตาอย่างเนาะนะครับติดเลาะริมแม่น้ำนี่ครับลักษณะเขาติดฝั่งชายแดนเท่านี้แหละครับครับทางเชียงคานขึ้นไปท่าขี้เหล็กอย่างพี่น้องเนาะนะครับ ชัดเจนเลยว่ามีความครึ้มมีลักษณะของกลุ่มเมฆก่อตัวอยู่แถวนั้นครับถ้าเป็นส่วนภาคใต้ครับจะเป็นนครศรีธรรมราชครับที่ชัดเจนครับส่วนภาคอีสานก็จะเป็นอุบลราชธานีเนาะ ค่อนไปทางอัตตปือพี่น้องเนาะถ้าทางภาคตะวันออกครับมีจันทบุรีนะครับระยองนะครับสระแก้วนิดหน่อยเนาะ โดยส่วนใหญ่ไปคอนกันอยู่จันทบุรีครับภาคอีสานเฮาล่ะภาคอีสานก็อยู่ลมสักครับพี่น้องครับเพชรบูรณ์เลยประมาณนี้นะครับมีนิดหนึ่งแต่ยังท่านได้เข้าขอนแก่นครับพี่น้องเนาะเบิ่งจากลักษณะของการเคลื่อนที่ของเมฆครับบ่ายสองครับเริ่มเคลื่อนที่อีกเทียนึงครับเข้าทางขอนแก่น ผ่านอุดรพี่น้องครับแต่ทางพิโลกก็เริ่มมาในช่วง สี่ห้าโมงแลงคุ้มทางอุดรเอ้ยทางพิโลกพี่น้องเข้ามาจากอ่าส่วนของ ภาคเลยครับทางอุ้มผางมากครับพี่น้องครับเขาพิโลกเขานครสวรรค์ครับ เขาวิเชียรบุรีนิดน้อยเนาะพี่น้องครับค่อนมาทางภาคกลางก็บ่ได้หลายปานใดเด้ครับ ลักษณะตอนนี้ก็คือมีโอกาสเกิดฝนได้ครับนะครับเกิดฝนได้เพราะว่าผมเคยเบิ่งพ่อซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง นี่เห็นบ่จังอุบลนี่ตรงเนี้ยครับมันก็มีโอกาสเกิดฝนนี่ครับศรีสะเกษเห็นบ่ครับ บุรีรัมย์อ๋อมันต้องมันต้องขยายขึ้นมาให้เห็นทุกจังหวัดครับมันจังที่เว้าได้เนาะคันเฮาเบิ่งแบบ มุมกว้างๆเฮาที่เห็นอุบลแต่ว่าจริงๆแล้วเมฆกลุ่มนี้มามาคลุมอยู่ที่ศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ห้วย ห้วย ทับพันเอียงพี่น้องครับบึง บึงบูนนะครับ อ่าผมอ่านออกบ่นี่เพราะว่ามันมันมีตัวนี้เนาะ บูละเอียงครับพี่น้องประมาณนี้แหละ ยางชุมยางชุ่มหน่อยพี่น้องจังซี่เนาะก็ที่อ่านตามตามที่พ่ออ่านได้พี่น้องเพราะว่าสีขาวมันทับกันอยู่นะครับอาจจะอ่านบ่ชัดเจนนะครับแต่คนอยู่ในพื้นที่ สิฮู้ว่า ในแผนที่ของเจ้าของน่ะเจ้าของอยู่ตรงไหนนะพี่น้องครับ ผมต้องซูมเบิ่งนะครับจังสิสามารถระบุในเขตของจังหวัดและอำเภอได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะ ทุ่มหนึ่งนะครับเมฆก็เริ่มเปิดออกในพิโลกครับ ขอนแก่นนี่พี่น้องสี่ทุ่ม มีเมฆกลุ่มหนึ่งอ้อมมาจากทางโพชัยมุกดาหารเข้ามาทางขอนแก่นพี่น้องครับเขาบ้าน พระบาทพี่น้องครับบ้าน อ่าอหย่างน้อนี่บ้านคำชมพู่ครับบ้านดงเย็นอหย่างประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะนะครับ ก็ที่เห็นประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะอันนี้คือทางอีสานเนาะแล้วก็ลุ่มทางแม่น้ำโขงก็มีท่าแขกพี่น้องครับ เลื่อนขึ้นไปทางปากเซ่ครับนั่น บ้านหน้าหว่าแถวแถวสกลนครเลยพี่น้องครับ ส่วนนี้ก็ที่เมฆครึ้มนิดนึงนะครับ ส่วนลมสักก็มีนิดน้อยพี่น้องลมสักนะครับต้องขออนุญาตซูมด้วยพี่น้องครับอาจจะไล่ตานิดนึงเพื่อเพื่ออย่างพี่น้องครับบางที่ผมบอกว่าลมสักแต่ความเป็นจริงมันอยู่ที่ลมเก่าครับ ลมเก่าบ้านท่าผู้บ้านท่าผู้ที่พี่น้องนี่ไหม นี่ครับ บ้านท่าผู้ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะคันซูมเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นเป็นลักษณะของแผนที่ไปครับพี่น้องครับบ้านหนองใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเขตลมสักนี่เพราะว่าถ้าผมบ่ซูมมันก็จะเป็นลักษณะของเว้าถึงลักษณะของจังหวัดหลักๆเนาะบางที่มันบ่ตรงนี่พี่น้องครับมันบ่ตรงครับบ่ตรงกับอำเภอนั้นๆนะครับจุดนั้นเนาะพี่น้องครับ ในชุมพรภาคใต้บ่มีเลยนะพี่น้องในช่วงนี้ครับช่วง บ่ายโมงครับ บ่ายเอ่อ หาทุ่มเที่ยงคืนโทษทีครับหาทุ่มเที่ยงคืนของวันพฤหัสเนาะ ถ้าเป็นวันศุกร์นะครับในช่วงเที่ยงคืนไปนะครับ ฝนที่เริ่มเข้าตอนไหนครับ เข้าตอนที่บ้านธาตุพี่น้องครับ อ่าพรเจริญโอ้อันนี้ชัดเจนเลยครับบ้านหน้าดีครับพี่น้องครับศรีสงคราม อันนี้คือช่วงเที่ยงคืนของวันที่สิบสี่วันเสาร์วันศุกร์ที่สิบสี่ได้พี่น้องครับในช่วงนี้ครับ บ้านนิวาส ว่านอนนิวาสเอาโทษที่พี่น้องครับหน้าหว่านี่คือโซนนี้ครับโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ในส่วนของสกลนครครับสกลนครนะครับ ส่วนอื่นโล่งพี่น้องเนาะชัดเจนว่า เที่ยงคืนนี้อยู่สกลพี่น้องครับตามที่บอกไปเมื่อกี้ครับมีอำเภอใดแน่นะครับตีสองตีสามเคลื่อนขึ้นเทิงไปทางเชียง อ่าเวียงจันทน์นะพี่น้องครับเคลื่อนไปจังไดครับพี่น้องครับมีปากเซ่นะครับพี่น้องครับจะจัดชัดเจนเนาะจากสกลนครเคลื่อนขึ้นมาทางพรเจริญเคลื่อนขึ้นมาทาง อ่า ปาก ปากเซ่ปาก ปากเคลื่อนเนี่ยพี่น้องปากเซ่มันอยู่ทางนี้ติ แม่นบ่ เอออันนี้ปากเซ่อยู่นี่พี่น้องอันนี้อันนี้เอียงครับนี่ ปาก ปากสารที่พี่น้องครับอันนี้ผมอ่านผิด ก็บอกขออภัยเด้อพี่น้องเลยอันนี้อันนี้เป็น ติดริมแม่น้ำโขงเลยพี่น้องเนาะนะครับทาง บ้านชัยพรครับบ้านนาโซ่เนาะบ้านนาโซ่แล้วก็บ้าน ดงมดแดงพี่น้องครับ บ้าน คุแค้นที่พี่น้องผมอ่านผิดขออภัยเด้อบ้านโพ โพนพิสัยเนาะพี่น้องครับอันนี้น่าจะเข้าในช่วงของหนองคายนะพี่น้องครับ แม่นบ่ครับเขตนี้น่าจะเป็นเขตหนองคายเนาะ บ้านโพนค้องจังซี่ครับ นี่ครับนี่ก็คือถ้าซุ่มมาจังที่เห็น บ้านเล่าเจริญจังซี่เด้อพี่น้องบ้าน ดงแค้นเนาะบ้านนี่นี่ประมาณนี้พี่น้องครับผู้ใดอยู่ในโซนนี้น่าจะมีฝนเด้อพี่น้อง อ่าสำหรับพี่น้องอื่นๆก็ต้องขออภัยเด้อถ้าซุ่มเข้าไปแล้วสิตาลายจักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันสิเห็นหลายอำเภอหลายจังหวัดติดกันอยู่ในหันเนาะนะครับคือได้เห็นมากขึ้นแหละแต่ว่าความหมายก็คืออาจสิ เบิ่งยากจักหน่อยเนาะครับในการเบิ่งแผนที่เนาะ นะครับตีสี่ของวันศุกร์ครับ ตีห้าพี่น้องเปิดออกแล้วครับหกโมงเช้า โล่งทั่วพื้นที่เนาะพี่น้องครับจนถึงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงกับบ่มีหยังท้องฟ้าเปิดครับในวันศุกร์ครับท้องฟ้าเปิดดีจนฮอดบะเที่ยงบ่ายโมงอ้าวพี่น้องครับบ่ายโมงเริ่มมีแล้วครับ เริ่มขึ้นมาแล้วครับที่ระยองครับพี่น้องครับแถลงไอ้แกลงนะพี่น้อง อ่าปลวกแดงระยองนะครับชมแสงหนองใหญ่แกลงจันทบุรีขลุงพี่น้องตราดนะครับ โป่งน้ำร้อนนะครับสอยดาวนะครับอันนี้คือลักษณะ เขตอำเภอนะครับต่างๆนะครับหรือจังหวัดต่างๆเนาะ ที่ที่มันขึ้นในแผนที่ที่ผมอ่านให้ฟังแล้วนี้มีโอกาสเกิดฝนด้วยพี่น้องครับในช่วงเวลาใดครับเที่ยงบ่ายโมงครับเพชรบุรีจังซี่พี่น้องครับมีโอกาสเกิดฝนคือกันเนาะนะครับครึ้มแน่ มีเม็ดฝนไปปล่อยแน่หรือว่าอาจจะฝนหนักก็แล้วแต่พื้นที่เนาะลักษณะ เบิ่งตามแผนที่เพิ่นครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงบ่ายโมงของวันศุกร์อยู่เด้อพี่น้องครับลมสักเพชรบูรณ์นี่พี่น้องครับเพชรบูรณ์ บ้านท่าพ้นนี่พี่น้องเลยนี่ เพชรบูรณ์ครับ บ้าน เริ่มสีม่วงครับบ้าน บงคราไตครับบ้านน้ำพุ บ้านน้ำเดือนะครับอ่านผิดจังใดกับขออภัยเด้อพี่น้องเขาคอจังซี่พี่น้องครับมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายโมงของวันศุกร์นะพี่น้องครับ เกษตรสมบูรณ์พี่น้องบ้าน อ่าเอียงครับพี่น้อง บ้านจะมึนที่พี่น้องผมอ่านถึงบ่ถึงเนาะบ้านหน้าสมบูรณ์แถวๆนี้เนาะพี่น้องครับ มีโอกาสเกิดฝนเด้อพี่น้องครับ โอเคครับ กะที่งงจักหน่อยเด้ออันนี้เป็นเป็นอ่าลักษณะที่ผมซูมเข้าไปเห็นเขตพื้นที่มากขึ้นเด้อพี่น้องเพราะว่า แต่ก่อนนี่บอกในส่วนของจังหวัดไปที่นี่ บางที่มันบ่มันโฟมันบ่โฟกัสถูกจุดนะครับเพราะเนื่องจากว่าในเขตจังพิโลกสิพี่น้องครับเห็นบ่นี่ถ้าเฮาซูมเข้าไปใกล้ๆมันก็สิมีหลายพื้นที่อยู่ในตรงนั้นเนาะนะครับซูมเร็วหลายพี่น้องก็สิงงครับ นี่ครับต้องเฮ็ดช้าๆจักหน่อยเนาะ พิโลกที่เว้าถึงเมื่อกี้ยุ่งเลยครับนี่ต้องซูมกลับมาอีกครับนี่อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นโซนที่มีโอกาสเกิดฝนก็จะเป็นเพชรบูรณ์จังซี่เนาะพี่น้องครับบ้านท่าพ้นจังซี่เห็นบ่ครับ อยู่ในเขตลมสักสิเนาะนะครับขออนุญาตซูมเพิ่มด้วยพี่น้องซูมเพิ่มก็คือเอาเข้าไปใกล้อีกนิดจังสิได้ระบุ โซนพื้นที่อะไรเนาะครับตอนนี้ยังเป็นบ่ายโมงของวันศุกร์ครับบ่าย บ่ายสองครับพี่น้องครับบ่ายสามครับเห็นบ่ครับในช่วงบ่ายโมงไปนี่เริ่มแล้วครับเริ่มคลุมทั่วพื้นที่เพราะว่าที่เป็นเชียงใหม่อันนี้ผมอาจจะบ่ซูมเนื่องจากว่าน่าจะได้ทุกทุกพื้นที่เนาะพี่น้องครับ การพัดผ่านตั้งแต่เที่ยงมาฮอดบ่ายสามเนี่ยนะครับจากจากช่วงทางทิศตะวันตกมาทาง ทางภาคเหนือแล้วก็มาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผ่านมาหมดครับแม่สอดพิโลกนะครับคลุมภาคเหนือทั้งจังหวัดคลุมทิศตะวันตกนะครับทั้งภาคนะครับภาคกลางครับด้วยนะครับ นะครับเห็นบ่ครับส่วนอีสานเฮาจะเข้าจริงๆก็ได้ช่วงบ่ายสามครับน้องเริ่มเข้าขอนแก่นนะครับ บ่ายสามบางนิดหน่อยเนาะนะครับที่บ้านไผ่ครับชัยภูมินะครับ บ่ายสามนะครับช่วงนี้เริ่มมีเมฆคลุมพื้นที่นะนะครับอันนี้ผม ผมซูมเข้ามาใกล้ขึ้นเพื่อเห็นอำเภอเพิ่นใกล้เคียงนะพี่น้องเนาะ นะครับเอาง่ายๆว่าวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสามนี่คลุม ทั่วประเทศครับยกเว้นภาคใต้นะครับที่เป็นตอนล่างใต้นครศรีธรรมราชลงมาเนาะ สี่โมงห้าโมงเห็นบ่ครับเต็มเลยครับในส่วนภาคกลางเต็มมากกว่าเนาะอีสานกับเขา ภาคเหนือกับเขาภาคใต้ยังบ่มีครับพี่น้องครับ ห้าโมงแลงหกโมงครับ ไปหนักอยู่ที่ภาคกลางแล้วครับหุ่มกันอยู่หั่นแหละครับในนครไทยเนาะพี่น้องครับอุบลราชธานีนี่ชัดเจนนะครับ เฮาขยายขึ้นมาเบิ่งครับว่าหม่องใดแน่มีอำเภอใดแน่ครับมีสะโบดนะครับตรงนี้เนาะนะครับบ้านสำโรงนี่สีแดงชัดเจนครับ บ้านไทยเองสิพี่น้องครับ อ่าอย่างในบ้านลำนาลำนาไร่ที่พี่น้องครับประมาณนี้เนาะวิเชียรบุรีครับ อ่าบ้านโอ้ยอันอันนี้มันอ่านยากนิดนึงเนาะพี่น้องครับขออนุญาตขยายหนีจากแสงครับบำเหน็จนรงค์เห็นบ่ลองพอมันมีแสงมาบังเขาก็อ่านยากครับตรงนี้ครับ บ้าน เอียงพี่น้องครับนี่ บ้านกุดม่วงเนาะกุดม่วง กุดม่วงอยู่นี่ครับ บ้านดงกระดงกระสังพี่น้องครับนี่ครับ บ้านน้องลำน้องละมั่งดงกระสังเห็นบ่ครับดงกระสังเออถึงอยู่พี่น้องเนาะนะครับลักษณะแบบนี้ครับขออนุญาต ศึกษาซื้ออำเภอซื้อหยังไปเด้อพี่น้องครับซื้อหมู่บ้านไปนำพออย่างว่าที่ ยานมันมันบ่บ่ถือครับถ้าบ่ถือมันก็สิ ไปคุ้มบ่ถึกหม่องเนาะพี่น้องก็สิงงว่าเอ้าคือว่าตรงนี้ตรงนั้นมีจริงๆแล้วมันมันอาจจะบ่คุ้มพื้นที่ก็ได้พี่น้องครับก็เลยซูมนิดนึงครับอาจจะเบิ่งยากกว่าเก่านะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะพี่น้องนะทุ่มหนึ่งสองทุ่ม เปิดออกจากภาคกลางขึ้นสู่อีสานครับอีสานสาม สี่ ห้าทุ่มพี่น้องครับมาหนักแล้วครับพี่น้องครับผ่านหมดได้นี่ ผ่านสุรินทร์มาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งครับพี่น้องบุรีรัมย์สุรินทร์ผ่านมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็ยังบ่ไปนะครับแสดงว่าบุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยส่วนเนี่ยหน้าที่ตกเขาเรียกว่าตกโดนพี่น้องครับเนื่องจากทุ่มหนึ่งมาฮอดห้าทุ่มยังบ่หมดฝนเอ้ยยังบ่หมดกลุ่มเมฆก้อนนี้เนาะส่วนขอนแก่นกับผ่านผ่านในช่วงทุ่มสองทุ่มแล้วครับเราเปิดออกในช่วงห้าทุ่มครับไปโผล่อยู่ที่โพชัยนะครับบ้านธาตุนะครับสกลนคร หน้าหว่าครับพี่น้องครับท่าแขกโอ้แถวแถวริมโขงแถวแถวท่าแขกด้วยพี่น้องครับมุกดาหารนะครับ บ้านนี่ยังนี่พี่น้องขออนุญาตอ่านให้ บ้านดอนตาลครับ นะครับ บ้านยังพี่น้องนี่ อาขาน ชาชานุมานอ่าเห็นป่ะพี่น้องครับชาชานุมานเนี่ยพี่น้องครับแถวนี้แถวนี้นะครับ เพราะว่าที่ผมขยายขึ้นมาเพื่อให้เจ้าของอ่าคุ้นชินกับอำเภอหรือหมู่บ้านต่างๆในเขตที่มันมีโอกาสเกิดฝนนี่พี่น้องครับ เพื่อรอบต่อไปอาทิตย์อ่านถึกมากกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับหรือถ้าผู้ใดอยู่ในเขตของท่าแขกก็จัดไปพี่น้องในช่วงห้าทุ่มของวันวันศุกร์ที่สิบสี่เลยพี่น้องมีโอกาสเกิดฝนนะครับในอุบลนะครับ โซนอุบลขึ้นไปได้พี่น้อง โซนอุบลขึ้นไปทางอำนาจเจริญนะครับทางมุกดาหารครับขึ้นไปสกลนครนะครับไปทางนครพนมหนองคายไปนะครับมันเกิดจากการที่ไล่กันไปอย่างสั้นเนาะ ต่อพี่น้องครับนะครับหลังจากห้าทุ่มของวันคืนวันที่สิบสี่นะครับ หกทุ่มเที่ยงคืนนะครับก็เริ่มเปิดออกในเขตภาคเหนือภาคอีสานนะครับแต่ว่าไปคอนกันอยู่ในโซนภาค อีสานตอนบนนะครับพี่น้องที่ติดกับเวียงจันทน์นะครับท่าแขกซึ่งการ ก็เรียกว่าตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยครับมันที่ขึ้นจากอุบลขึ้นไปด้วยครับทางท่าแขกทางปากเซ่ขึ้นไปเนาะไปเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ อวยขึ้นไปทางเทิงครับขึ้นไปทางเทิงครับขึ้นไปทาง พี่น้องหลวงพระบางนะครับ ขึ้นไปทาง เตียนเมียนฟูครับต่อไปทางเวียดนามเนาะพี่น้องลักษณะลักษณะไป ไปทางนั้นพี่น้องไปทางนั้นครับไหลขึ้นจากทางภาคใต้ขึ้นไปทางเหนือเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาโอเคครับพี่น้องตีตีสามตีสี่เริ่มเปิดออกครับในเวียงจันทน์ก็เริ่มเปิดออกจนฮอดหกโมงเจ็ดโมงเช้านะครับท้องฟ้าเปิดนะครับ จนฮอดวันเสาร์นะครับวันเสาร์ท้องฟ้าเปิดโดยทั่วไปนะครับจนถึงสิบโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับจนฮอดเที่ยงพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เป็นวันพฤหัสพี่น้องครับเฮาเบิ่งไปฮอดวัน คืนพฤหัสคืนวันศุกร์แล้วก็ไปฮอดคืนวันเสาร์จนฮอดเที่ยงของวันเสาร์นะครับจังใดมาเบิ่งต่อในคืนวัน ศุกร์อีกเทื่อนึงนะครับเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงของทิศทางลมฝนและก็ก้อนเมฆเนาะพี่น้องครับถ้าจังใดพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องครับปลอดภัยทุกการเดินทางครับสำหรับผู้ใดที่เดินทางอยู่นะครับหรือว่าผู้ใดต้องการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับในเขต พื้นที่ท่องเที่ยวนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับพี่น้องว่าอยากเบิ่งว่าในช่วงวันหยุดนะครับสุดสัปดาห์เนี่ยในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย ตรงใด ตรงท่องเที่ยวตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนหรือบ่เกิดฝนนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้ครับน้องครับ ทุกการเดินทางขอให้ปลอดภัยครับสวัสดีครับ